ยวแบบเงาๆกูก็เลยไล่ทำภารกิจทั้งหมด แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรตรงกูเนี่ย
วายขึ้นไม่ได้ดิไอ้หมูโง่ไอ้เชี่ยขึ้นได้เฉย
อ้าว
ไม่ขึ้นได้
อ๋อ กูจะต่อยโอ้โหกูหน้ามืด
นั่นแหละเดี๋ยวกูส่งข้อมึงแล้ว
มึงน่าจะทำให้ของไม่ตกนะ
มันก็ไม่ท้าทายสิวะ
โอ้ติด
อืม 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 อืม
เครื่องกำเนิดไฟ
สวัสดีครับ อ้าวปิดไฟไงวะ อ๋อนี่ไง เชียร์กูไม่ค่อยฉลาด
เยสกูได้ล็อกพิกมา
อุ้ยจ้ะ ตกใจหมดเลยผีบ้า อ้าว ตี ตี
ว่าถามทาง
เฮ้ยสเตมิน่าหมด
โอ้ยติดขี้หัวแตกเลย
โอ้ผีเยอะเลยเดี๋ยวกูช่วยยิงมึง นี่แน่ เจอโรบินฮูดกูซ้ำต่อโอ้โหสุดยอด
หัวแตกไปครั้งหนึ่ง
มีของกินให้กูไหม
อัพ skill อะไรเพิ่ม stamina สายเลยวะดู
สายวิ่งอะสายรองเท้าอะ มีรองเท้า
กี่ อันไหนเพิ่ม stamina วะ
ตอนรองเท้าวิ่งอะ รองเท้าวิ่งก็คือวิ่งเร็วแต่ว่าถ้าเป็นสายกล้ามอะ มันจะตีแรงขึ้นใช่ไหมเร็ว
ใช่
อยู่ที่ว่ามึงอยาก
เท้าวิ่งก็
ก็คือมันจะวิ่งไวอะ
รันหนึ่ง
อุ้ยเชี่ยผีเพียบเลย
ตอนนี้ ตอนนี้กูเล่นสายกล้าม
ถ้าสายกล้ามมันจะตีแรงเคี้ยๆ แล้วก็สตันยากด้วย
แล้ว แต่สายส้นตีนนี่คือเพิ่ม หลอด stamina ให้เยอะขึ้น
ใช่วิ่งไวขึ้นอะ
แต่
regen ไวขึ้น
เหมือนว่ามันจะใช้มีดดีนะ
สายส้นตีนอ่ะนะ
เออ
กูไม่มีของกินเลยเว้ย
เดี๋ยวไปดูมีเหล็ก ในถังขยะ ข้างบนมีกระเป๋า
บ้านนี้2ดาว
เนี่ย
ได้รับพริกมา ทำอะไร เฮ้ยข้างหลังเขาได้เร็ว อยู่ไหนวะไอ้ตรงไหนเนี่ย
ยังอยู่ในบ้านเดิม
กูอยู่ที่เดิม ต้นน้ำ
เฮดช็อต
อยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่บ้านเนี่ย จะทางลงเข้าปะ นี่
เข้าข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ลง เข้าข้างล่าง
ได้เคกับ สี อีสี
วิผี
โอ้ครับหวานได้แล้วนี่หว่า จัดเลย การตัดต้นไม้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ขอกินอาหารหมาหน่อย เอาไปนี้
สักครู่
อาหารหมามา เราต้องกินอาหารหมาแล้วเนี่ย พลังชีวิต
อืม อุบาทว่ะ
อุ้ยหมาไอ้ชี้หมามาจริงคราวนี้มีหมาเลยเร็ว หมามา ระวังเร็ว อย่าลืมแม่งสดป่ะ กูช่วยเองกูช่วยมึงเองปีไม่โดนเลย <laughs> กูช่วยมึงเอง
โสด ผู้โสด
<laughs> แดกมันเออแดกมันแดกหมา เออ
นะครับ
เฮียจะพลังเร็วแม่งสดว่ะ
พูดเลย
นี่ ใครลงไปก่อน
เดี๋ยวกูเองกูแทงเอง
ดีมาก
ที่เดิมไม่ว่ะ
ที่เดิมอ่ะ โอเคงั้นออกได้ละ เย่ออกทางออกอยู่นี่ ไป สำรวจต่อให้เรา
หมู่บ้านใกล้ๆแถวบ้านแล้วแหละ
ไม่มากับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้แหละ
เออกินเพื่อน
กูตามไม่ทันไงกู
เดี๋ยวกูรอ
ไม้อะ
<laughs> เดี๋ยวกูรออยู่นี้แหละไก่เร็ว มึงวิ่งตามไปทางแล้วกันหรือว่าตอนนี้มีของดีเร็วเชื่อกู
นี่นี่
แป๊บนึงกูขับให้ดูก่อน
เดี๋ยวกูฟาดก่อนเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งประทับฉาก
อยู่แล้ว นี่ของ
ผีเซ็กซี่
เพชรเอา ขอเย็ดหน่อยเอา
ว่าการจัด
โคตรบ้ากาม มันมีทางเข้าไปต่อแต่มันล็อกใช่ไหม นี่ไงทางนี้เข้าได้โอ้สวัสดีครับ
แตกไปซ้ำหนึ่ง
อย่ามายุ่งกูไอ้สัส พวกมึงเป็นคนอะไรกัน
แล้วเอาไหม
อืม อืม อืม
เสียงผีมันหลอนจังวะ เฮ้ยเชี่ยตกใจ มันวับมาจากไหนวะ กูหันไปคือกูเจอมันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไอ้สัสมึง
ได้เลยไม่
ไบเกอร์เหรอ หยุด ทำไมผีตายยากวะไอ้เหี้ย
เลยระวังตกนะ แล้วเราอยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่หลังกู ผีอยู่ไหนวะ
มึงไม่ค้นพวกเอกสารอะไรพวกนี้เลยอะมันดีนะพวกของครับ
โอ้ผีผี
เพราะ
ลงไป ลงไป บอกให้ล่วงไปเว้ย
ไหนถอยมาสิ
เหี้ยไบเกอร์ไอ้สัส
ไมเคิลแม่งถึกตรงลงเพิ่งลงไปซะมึง
ตายได้แล้ว ไบเกอร์ไอ้เหี้ย ไอ้ที
ไบแมน
สักเรียนตุดหมึก
ขอของกินหน่อยได้ไหมเอ้ยไปดูเพียงหลัง ห้องน้ำจริงด้วยโอ้โหโรคจิต
มึงเข้าห้องน้ำหญิงทำไมฮะ
ไอ้เหี้ยเร็วมึงได้ของจริงๆนะ <laughs> หัวสนุกกูปักหัวมึงเร็ว
รอย
ไอ้เหี้ย
มึงเก็บดิ
เดี๋ยวมึงอยู่นิ่งๆดิ
มึงเก็บไปใช้ดิ
มันเก็บไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยมันปักหัวมึงอยู่ <laughs> ทะลุหัวเลย
นี่ไงอ๋อว่ามันมีตังค์ก็ซื้อ
กูไม่มีเลยกูไม่รับภารกิจเลย ขนาดของกินต้องใช้ตังค์มึง
มันมีไอ้นี่อยู่ใกล้ๆอยู่นะเว้ย ไอ้บ้านไอ้ตัวรับภารกิจอะ เดี๋ยวพอเราสำรวจตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดแล้ว
โอเค
มัน ABC
เออบ้าน NPC Cat งง
กูได้หม้ออีกแล้ว หม้อพอแล้วหม้อ เอ๊ะบันไดมีไปต่อ ฮึบอันนี้ชั้นลอย
นั้นลอยระวังมีพวกอีกา
เอออีกการไม่ชอบนอนอยู่ นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
กูตีอ้าวตีไม่โดนกูตีมึงก่อนเลยประกอบได้ปูด
เอ้ยตีเดียวแตก
แล้วติดคิติคอล มันก็กึ่ง
ตัน
RPG แหละ ประกอบได้ปูดเฮ้ยมีหมอกลงด้วยว่ะเฮ้ยเชี่ย
โอ้โหแล้วมึงหันมาตบกู
อ้าว กูทุบ แทงแม่ง เอ้า
เปิด
เอ๊ะมี เครื่องแปลงไฟปั่นไฟ
พังด้วย แต่ฝั่งนั้นมีทางลง
อันนี้เราไปไหนต่อเร็ว
กำลังดูอยู่
ดูรอบดิ
เราเคยเข้ามาป่ะ ไม่เคยเข้านะ
ไปลง
โอ้ my god ว้าว
เนี่ยแต่เลือดกูจะหมด ไม่มีอะไรแดก
ไปได้เฮีย
เอายากูปะล่ะ เดี๋ยวดรอปยาให้
เอา
อยู่กูไอ้สัส
อ่ะ ช่วยเยอะอยู่ยาเนี่ย ตอนนี้ผีมันใกล้เข้ามาแล้ว
อ้า
แล้วต้องไม่ถึงเราไหมเนี่ย
ไม่จบ ตรงนี้มีอะไร ไม่มี
อ่ะล็อกว่ะต้องให้ผีมันทุบเข้ามาให้เราอะ
ล็อกหมดทุกทางเลย
แล้วมึงดูว่าผีแม่งก็จะตบพัง นี่ไงเร็วตอนนี้เขาได้เร็ว เนี่ยมีกระจกอยู่
อ้าว
กูตอนแรกกูมองเห็นแม่งใสๆนึกว่ามันเป็นกระจก แตกซะมึง อ่ะแล้วกูหัวติดเลย ไหนผีมาทางไหนผีทางไหน
นี่ไงหลังมึงอ่ะ
อ้าว
อีดอกนี่ อีดอกนี่ อีดอกนี่
อ้อมไปทางไหน
นี่เจอผีช่างอีกแล้ว โอ้เร็วของดี
เนี่ยเหรอ
นี่ไง สุมปืนโอ้ผีเคลียร์ผีก่อน
เออเดี๋ยว
เคลียร์ผีก่อนกูเคลียร์ซ้าย อ่ะเคลียร์ทางเดียวกูอีกไอ้เชี่ยหลังมาเพียบเลยเร็ว กูหมดแรง โอ้ย
กูตั้งให้ตัวหนึ่ง
กูหมดแรง กูหิว โอ้โหหัวขาดหัวขาดได้ไงวะ
กูตีติดหัวขาด ผมไม่โชว์กินแล้วได้อาหารแค่สองอัน อันนี้หัวธนูแบบหินไม่เอา เนี่ยกูอยู่ข้างในมึงไม่มาหากู
กูมาบ้านก็เล่นสมิธก่อน หาของกิน
โอ้โห ไอ้เหี้ยมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง กูก็ตกใจเป็นลุก เฮ้ยล็อกพิษอีกอันหนึ่ง
ผีสองตัว อ่ะแทงเจกันเฮ้ยสวัสดีฮะพี่ใหญ่
เราเจอล็อกพิษทั้งหมดเงิน8 บาท
อ่ะเดินติดเฉย
ทั้งหมดดีใจได้ไหมกูได้เงินเดือนตั้ง8 บาท
โอ้สเตนหมด เอาของหมดอีกเออชีวิตกู
นักทลายประตูหลัง ดู
อ่านแมวเฮ้ยเดี๋ยวกูได้กิวแล้วโอ้โห กูแม่งกูว่ากูเป็นเชฟดีกว่าเรียนสายเชฟดีกว่า ปรุงอาหารดีๆเพื่อนเอ้ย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  อะไรวะเนี่ย ไม่มีทางลับว่ะ ต้องเข้ามาอย่าง
ครับ Legendary Part คือชื่ออะไร
ได้สูตรทำอาหาร วิธีการก็คือ ออกทางกล่อง
อาวุธกูจะพัง
ตรงบ้านนี้มันมีทางลงไปใต้ดินมาตรง เดี๋ยวไปดูบนก่อนไป
สำรวจ
เดี๋ยวดูบนก่อน เฮ้ย โอ้ผีก่อสร้าง
ผีวิศวกร
ขนมช่างกรอบ
โอ้โหวิ่งมาจากไหนโอ้
ออมพังไอ้เหี้ยออมพัง
เป็นหนึ่งนะเดี๋ยวรอลงมาให้
อีดอกนี่ต้องโดนกูเผา อีกะลี อีเหี้ย กูจะตายหายแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะมันเพิ่งมาต้องมันจะตายกันละ
เออ
เราผีมาให้3ตัว
หลบ กูติดเชื้อ กับ
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ต้องหาแอนติไบโอติก
ต้องหาแอนตี้ไวรัส คนไฟบิน
โอเค ไปสำรวจต่อ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
บ้านโกลเด้นสมิธเร็ว มาป่ะมีบ้านใต้ดินอยู่ ว่าทำไมต้องถึงเป็นเกย์
ผม ไม่ใช่เกย์ธรรมดา
มึงไม่ใช่เกย์ธรรมดา
อ่ะเกย์ใส่ใครอ่ะเกย์พิเศษ
เป็นเกย์ไหมเนี่ย กูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่า แต่กูอยากกินควยมึงว่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยเกย์อะไร
แต่กูอยากกินควยมึง
เฮ้ยจะผีใหญ่อะ โอ๊ยโอ๊ยตีโอ้มึงตีกูวิ่งเลยโอ๊ยโอ๊ย
โหกูวิ่งเลย
กูติดเชื้อเลย
โหกูวิ่งแซบไปเลยครับ
มึงตีปุ๊บกูวิ่งเลย
อัน
มา
มึงมีช็อตกันปะว่าไง
ช็อตกันไม่มีอ่ะมีแต่กระสุนเอาป่ะ
ไม่กูว่าจะเอากระสุนไปให้มึงให้มึง มีดอกหอย
มาลงไปข้างล่างช่วยต้องเอาของกัน
มึงมีไอ้นี่ปะไม้ขับอะ
ไม้ขับ
เฮ้ยกูร่วง
วูเดนขับอ่ะนะ
ไอ้พวกขับทั้งหลายกู
วูเดนขับมีอยู่
ไปดี
เอาไอ้เรื่องล่วงไปเลย
ขากูหักเลยไอ้เนี่ย
ขากูก็หัก มันลงไงไม่ให้หักวะ
เออ
ต้นออกมาดิ
เนี่ยกูลงมาละ
ไอ้คนที่ทำอะไรมึง
ไปไหนแล้วไม่รู้
ขากูหัก ขาหักใช้อะไรใช้ดำ อยู่ในหมวด
แล้วศพมึงอะตัว
เก็บมาละ
โอเค
ใช้ duct tape duct tape โค้ดอ๋อใครมี duct tape ป่ะอันหนึ่ง
ไม่มีดักเทป
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนตัวกูคราฟให้ได้
แต่มีกระสุนปืน8 นัดอะ9 มม
เอามาให้กูละถ้าไม่ใช้
ไม่ใช่ไม่มีปืน
เฮ้ยกูคราฟได้สองอันได้ไหม
โยน
เอ้ duct tape มันใช้อะไรบ้างวะ เอากูครับได้
เนี่ยกูมีกูคราฟได้อยู่
อ๋อกูครับได้อยู่
โอเค
ไม่ต้องเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยวใช้เดี๋ยวบอก
ดีมาก
เดี๋ยวเราต้องไป กลับบ้านหรือว่าจะไปฟาร์มต่อ
เราไปนี่ไหม ไปหาไอ้ตาลุงคนขาย
ไปไหน
ไม่ทันแน่เลย
บ้าน ABC
อืม
ได้
ไอ้วันแดงเดือดวันไหนเนี่ยที่ตั้งไว้
มันจะ
วันที่7เหมือนเดิมปกติ
ใช่ไหมเนี่ยเราเดินไปเดี๋ยวระหว่างทางเจออะไรก็ฆ่าแม่ง
อ๋อยิ่งวิ่งมันยิ่งเพิ่มเว้ย
ใช่ใช่
ต้องค่อยๆเดิน เดินลงกลับบ้านก่อนนะโอเค
เออว่ามันต้องมีอะไร
จะเหมือนเก็บเห็ด แค่กระโหลกเดียวไม่น่ายาก ไม่น่ายากเท่ากับ โอ้ยเฮียแรงหนา เอ้ยน่าอยู่ใช้ได้เนี่ย
มีลิฟต์ด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวจุดกองซอมบี้เลยอะ
ก็เนี่ยมันกองอยู่ตรงข้างล่างนี่ไงตรงลิฟต์อะ
โว้วโว้วเฮียไหนวะ
มดลมกินได้วะ เพิ่มอาหารเพิ่มเลือด
ผีสะฮูด ว่าบริขับแม่งดีสุดละ ตีรับผีทั้งหมื่น หรือวางผี
อ่า ต้องมีสมบัติเดี๋ยว นี่ไง
อะไร แอนติไบโอติกอะ
ที่ติ
โอ้ผีฮัลโหล
อ่า
ลุมกระทืบกระทืบ มีอะไรไปต่อไว้ ถือของรอกัน โอ้อ้าว อะไรวะเนี่ย นี่ไงลิฟต์พวกเรา อึ๊บ
มีของ ยามันให้อะไร
painkiller เอาไปล่ะ มึงไม่ได้มึนนี่ มึงไม่ได้ปวดเจ็บปวด ข้าคือ pain ความเจ็บปวด ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรละ
แล้วก็ไปกันเลย
ใช่